Wicked for Good นะครับภาค 2 ต้นเรื่องนี้เริ่มมาอย่างดีแต่ครึ่งหลังนี่แอบมีเสียงแตกแถมไปดูง่ายๆก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าหนังเนี่ยเล่าเป็นคู่ขนานกับ Wizard of Oz หนังเมื่อปี 1939 โคตรเก่า เอาไงดีนะครับ จะไปดูในโรงหนังหรือจะดูในแอป Disney Plus มันเข้าเร็วซะด้วยนะหนังสไตล์นี้ คุยกันดีกว่ามา มันไม่ใช่หนังภาค 2 นะครับ มันคือหนังหนึ่งเรื่องที่เอามาหั่นครึ่งเฉยๆนะฮะ อารมณ์เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์หรือว่า Hunger Game ภาคสุดท้ายอะไทม์ไลน์ก็ต่อจากภาคแรกไม่นานมากนะฮะ เนื้อเรื่องตัวละครแล้วก็ปมต่างๆเนี่ยคือเชื่อมต่อกับภาคหนึ่งแบบตรงๆเลย แน่ละดีที่สุดคือไปดูภาคหนึ่งในแอปอีกรอบหนึ่งนะครับ มันจะทำให้เก็บ detail ได้ดีขึ้นแล้วก็อินกว่า และตัวใหญ่ๆเลยเผื่อใครไม่รู้นะครับ เรื่องนี้เนี่ย original มาจากหนังสือเด็กนะฮะเมื่อปี 1900 แล้วมาทำหนังครั้งแรกเมื่อปี 1939 นะครับก็คือชาติก่อนนะชื่อเรื่องว่า Wizard of Oz นะฮะก็มีเพลง Somewhere Over the Rainbow อะไรนั่นนะที่คนน่าจะเคยได้ยินกันถือเป็นหนังในตำนานนะครับแบบต้นตระกูลหนังแฟนตาซีในโลกภาพยนตร์เลยอะแล้วก็มีหนังสือกับละครเวทีชื่อว่า Wicked ประมาณยุค 90 หนัง Wicked ภาคที่แล้วเนี่ยมันย้อนกลับไปเยอะอยู่นะฮะแต่ว่าภาคเนี่ยไทม์ไลน์มันเริ่มทับๆกับ Wizard of Oz แล้วแล้วหนังก็เล่าแบบคู่ขนานไปเลยนะฮะแต่เล่าไม่หมดด้วยนะเหมือนคาดหวังให้คนดูเนี่ยรู้เรื่อง Wizard of Oz อยู่แล้ว ผมก็เลยเชียร์นะครับว่าใครไม่เคยได้ยิน Wizard of Oz มาก่อนเนี่ยควรจะไปหาอ่านสรุปเนื้อเรื่องนะฮะหรือไม่ก็ไปดูหนังเต็มก็ได้มีคนลงไว้ใน YouTube นะฮะไปกอเร็วๆอ่ะทีนี้หนังมันสนุกมันเจ๋งหรือเปล่านะครับอย่างแรกที่ต้องชมก็คือเรื่องของเพลงเรื่อง sound ประกอบเรื่อง CG Production นี่คืองดงามอลังการเหมือนเดิม ก็เป็นทีมเดียวกันยกมาจากภาคแรกนั่นแหละ พวกฉากแฟนตาซีปราสาทเมืองนี่คืองานละเอียดจริงๆ แล้ว mood ของหนังเนี่ยถูกขับเคลื่อนด้วย sound ประกอบนะฮะโอ้โหแจ่มแมวสองนักแสดงก็โอ้โห ร้องเพราะเล่นดี work จะมีช่วงที่มันร้องเพลงนะฮะ แล้วเพลงสไตล์ musical เนี่ยมันจะชอบเป็นพรรณนาโวหารอธิบายความรู้สึกนะฮะ เนื้อเรื่องมันเลยไม่ค่อยคืบหน้าเท่าไหร่นะครับเลยอาจจะมีเบื่อๆไปบ้าง แต่ก็เป็นธรรมดาของหนัง musical นะฮะ อันนี้เข้าใจได้ ส่วนเรื่องเนื้อเรื่องเนี่ยผมชอบครึ่งแรกของหนัง คือตอนจบภาคก่อนก็เฉลยนะครับว่าอีพ่อมดนี่ไม่ได้มีพลังอะไรเลยนะฮะ แต่ว่าต้องโม้เพื่อจะได้ปกครองคนอย่างสงบสุขนะฮะ คอนเซปต์เดียวกับสมมุติเทพ ช่วงแรกของหนังมันเลยเป็นสไตล์การต่อสู้เชิงการเมือง ฝั่งเอลฟาบาก็อยากจะเปิดโปงพ่อมดนะครับว่าเฮ้ยมันโกหกไม่ได้มีพลังอะไรเลยอย่าไปเชื่อ แล้วเรื่องสัตว์วิเศษเนี่ยพ่อมดมันจะเหยียดๆหน่อยนะฮะ มันจะกีดกันไม่อยากให้แบบสัตว์มันฉลาดหรือมันพูดได้เหมือนคน เรื่องมันเลยเป็นการกบฏนะฮะ การปลดแอกอยากจะฉีกจากการปกครองที่มันไม่เป็นธรรมอ่ะ ส่วนฝั่งคนดีเนี่ยก็จะโจมตีฝั่งตรงข้ามนะครับพยายามใส่ร้ายป้ายสีเอลฟาบาแม่มดชั่วแม่มดเลวใครเจอต้องฆ่ามัน อารมณ์แบบปลุกปั่น propaganda หน่อยอะคือใช่แหละเนื้อเรื่องไม่ได้แปลกใหม่อะไรนะครับแต่ผมว่ามันอินง่ายมันคลาสสิกแล้วก็มันดูได้แบบไม่เบื่อเอ๊ะหรือกูคุ้นๆในโลกจริง แต่ครึ่งหลังของหนังเนี่ยแหละผมว่าเสียงแตกเริ่มจากการย้ายพล็อตการเมืองเนี่ยไปเป็นพล็อตเรื่องความสัมพันธ์มากขึ้น เป็นความสัมพันธ์แบบ love hate อ่ะเดี๋ยวก็เพื่อนเดี๋ยวก็ศัตรูนะฮะเป็น frenemy แถมยังมีเรื่องรักสามเศร้าอะไรอีก ผมก็สรุปมานะครับสำหรับใครที่ยังตัดสินใจอยู่ว่าจะไปดูหนังเรื่องนี้ดีไหมนะครับปัญหาเนี่ยมันมีอยู่ 3 เรื่อง อย่างแรกคือหนังเนี่ยเขาตัดสินใจไปอ้างอิงละครเวทีซะเยอะ มันไปสะท้อนอยู่ในฉากแล้วก็สคริปต์อยู่หลายจุดเหมือนกัน มันเลยมีบางซีนนะครับที่ต้นซีนตัวละครคิดแบบหนึ่งนะฮะกลางซีนก็มาร้องเพลงกัน แล้วปลายซีนตัวละครก็ไปคิดอีกแบบหนึ่งแทน ซึ่งเหตุผลเนี่ยไม่ได้ผิดอะไรนะครับแต่ผมว่าระยะเวลา gap ของแต่ละช่วงเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเร็วกันไปหน่อย จนแบบเอ้าอะไรวะ มึงคิดอย่างนี้มาตั้งนานซีนเดียวมึงเปลี่ยนความคิดเลยวะภาคแรกเนี่ยมันไม่ค่อยมีจุดหักเหของตัวละครเท่าไหร่นะครับทั้งเรื่องก็มีอยู่แบบครั้งสองครั้งอย่างเงี้ยแต่ภาคเนี่ยมันมีเยอะนะครับเรื่องนี้มันเลยชัดขึ้นมาคือมันไม่ได้แย่นะครับมันแค่ไม่คุ้นตากับหนังโรงเฉยๆแบบเนี้ยเรื่องที่2เนี่ยผมอาจจะเหมารวมละครเวทีเกินไปหน่อยนะแต่เอาเป็นว่าที่ผมดูมาเนี่ยส่วนใหญ่มันมักจะมีเนื้อเรื่องที่แบบ น้ำเน่าอ่ะแล้วหลังๆหนังไปเน้นเรื่องความแบบ frenemy นะฮะความรักสามเศร้านะครับมันเลยเจออะไรหลายๆอย่างที่ฟังแล้วมันแบบจักกระดือยอ่ะมัน cliché ซึ่งอันนี้แล้วแต่คนนะคือใครอินก็อินนะครับส่วนใครไม่อินก็อาจจะแบบเอิ่มๆนิดนึงเรื่องสุดท้ายคือการโยงกับ Wizard of Oz นะครับซึ่งมีทั้งข้อดีและข้อเสียคือหนังไม่ได้เอามาแค่โครงหรือว่าธีมด้วยนะอันนี้คือเอาทั้งเรื่องมาก๊อปแปะลงในหนังเรื่องนี้เลยนะครับแล้วค่อยเอาเส้นเรื่องของ Wicked เนี่ยไปเชื่อมโยงแต่ละจุดผมว่ามันเลยยากแล้วก็ท้าทายตั้งแต่ objective ที่ทำเรื่องนี้แหละเพราะว่าไปเอาหนังที่แบบโอ้โหรสนิยมคนเมื่อเกือบ100 ปีที่แล้วเนี่ยนะมาเชื่อมโยงกับรสนิยมคนปัจจุบันเนี่ยผมว่าแม่งโคตรยากเลยคือบาง point เนี่ยผมยอมรับเลยว่าว้าวแบบเฮ้ยมึงไปเชื่อมได้ไงวะเฮ้ยอันนี้ตกใจจริงแต่บางจุดนี่ก็คือฝืนฝืนฝืนเหลือเกินนะฮะเหมือนมันต้องทำให้ครบอะก็เลยเอาไปเชื่อมกันไปก่อนเหตุผลเบาหนักก็ค่อยว่ากันหรือบางเรื่องเหตุผลที่เชื่อมมันดีมากๆนะแต่ว่าเวลาที่เล่ามันน้อยเกินไปนะฮะแบบมันน่าจะขยี้ได้มากกว่านี้แต่หนังก็ไม่ได้ทำแม่มันเลยแบบตอบยากเหลือเกินนะครับว่า part หลังเนี่ยเราชอบหรือไม่ชอบกันแน่เพราะมันมีความรู้สึกหลายอย่างผสมปนเปกันอยู่นะฮะรู้อย่างหนึ่งแค่ว่าออกจากโรงมาเนี่ยไม่ได้แบบโอ้โหประทับใจฟินสัสๆอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีโดยสรุปนะครับยังไงมันก็คือหนังแบบฟอร์มยักษ์ฟอร์มใหญ่หนัง mass นะฮะยิ่งดูภาคแรกมาแล้วไม่ดูภาคนี้มันก็จะค้างเติ่งไปตลอดอย่างเงี้ยมันไม่ได้แต่สำหรับคนที่ไม่เคยดูภาคหนึ่งไม่เคยได้ยิน Wizard of Oz มาก่อนแล้วต้องมาลงทุนดู2เรื่องเพื่อจะดูหนังภาคนี้เนี่ยผมว่าก็อาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่อาจจะทั่วๆไปนะครับด้วยคุณภาพการสร้างด้วยงานเพลงแล้วก็ด้วยเนื้อเรื่องที่มีทั้งจุดดีจุดไม่ดีนะครับยังไง Wicked for Good เนี่ยผมแนะนำว่าควรที่จะ ดูโรงก็ได้ ความที่ภาพสวยเพลงก็เพราะแถม sound ประกอบมันยังบิ้วอารมณ์ได้ดีเนี่ยผมว่ายังไงดูในโรงหนังเนี่ยมันดีกว่าดูที่ทีวีในบ้านอยู่แล้วโน้ตนิดนึงนะครับว่าภาคก่อนผมดูโรงปกติแต่ภาคเนี่ยผมดู IMAX นะครับแอบรู้สึกว่าไม่ได้มีข้อแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญขนาดนั้น คือหนังมันเป็นสไตล์ใช้ sound แบบวงดนตรีออเคสตรานะครับ คือไม่ได้ใช้แบบเสียงระเบิด เสียงปืน เสียง surround อะไรเยอะ เพราะฉะนั้นผมว่า IMAX เนี่ยอาจจะไม่ได้แบบคุ้มกับตังค์ที่เพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดรวยก็ดูไปเหอะนะครับ ยังไงมันดีกว่าแหละ มีเรื่องนึงผมก็ไม่รู้คอมเมนต์ยังไงดีนะครับ เพราะว่าไม่เคยดู Musical Wicked มาก่อนนะครับ ใครเคยดูแล้วมีทัศนะมันเหมือนมันต่างกับหนังยังไงนะครับ คอมเมนต์คุยกันเถอะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ